ขณะที่อาเซียนเองก็กำลังถูกจับตามองอย่างมากเช่นเดียวกันนะคะว่ากลไกของอาเซียนจะเดินหน้าเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาได้อย่างไร แต่ถ้ากลไกอาเซียนไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้ทันเวลาเพื่อที่จะหาทางออก ความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคืออะไร คุณเทพชัยยองและดิฉันได้คุยกับศาสตราจารย์ดรสุรเกียรติเสถียรไทย อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ถ้าอาเซียนไม่ทำอะไรเลย หรือกลไกอาเซียนล้มเหลว ในที่สุดตัวอย่างมันมีอยู่แล้วครับดรณัฐาเราเห็นอัฟกานิสถาน เราเห็นอิรัก อิรักจะชัดกว่านะครับ ที่การกระทำทั้งหลายโดยผ่านคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยมันมันสะดุดหยุดลงนะครับ เพราะมันมีการวีโต้นะครับ สมมุติว่ากรณีนี้ต้องการที่จะส่งกองกำลังมารักษาสันติภาพนะครับ รักษาสันติภาพนะในในเมียนมา สมมติว่าจีนกับรัสเซียไม่เห็นด้วย ในที่สุด option ของโลกตะวันตกก็คือก็ต้องไปในสิ่งที่เขาเรียกกันว่า coalition of the willing คือเป็นเป็นเป็นกองกำลังผสมของคนที่พร้อมจะเข้ามาช่วย แล้วก็เข้ามา ซึ่งนั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าหนึ่งอาเซียน centrality พังพินาศ
ใช่
กลไกการเอ่อเอ่อ dispute resolution กลไกแก้ปัญหาความขัดแย้งที่อยู่ในกฎบัตรอาเซียนเนี่ยเรียกว่าพังพินาศ diplomacy ของอาเซียนไม่เหลืออยู่ ไม่สามารถมีกลไกในการแก้ปัญหาได้ แล้วในที่สุดเราก็จะเกิดการรบพุ่งสงครามระหว่างกองกำลังของนานาชาติ กับตอนนี้ใครก็ไม่รู้ละในเมียนมาเนี่ยนะครับอินุงตุงนาง แล้วคุณเทพชัยคิดดูสิว่าคนที่จะอพยพเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ สามพัน แล้วนะ คราวนี้เป็นหมื่นเป็นแสน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการพูดที่ที่ที่เกินความจริง เราก็เห็นตัวอย่างแล้วในอัฟกานิสถานในอิรักในที่อื่นๆเนี่ยเวลาที่กองกำลังตะวันตกของมหาอำนาจเข้าไปเนี่ย เขาเข้าไปรักษาความสงบเข้าไปเข้าไปไปให้มันหยุดรบกันแล้วเนี่ยเขาทำอะไรต่อ
อืม
ทรัพยากรครับ
ใช่ก็มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับ
มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมหาศาลอย่าลืมนะครับเมียนมาเป็นประเทศที่ร่ำรวยทรัพยากรเป็นอย่างมาก
คือ
ประชากรก็ถือว่าใช้ได้ ห้าสิบ ล้านคน
คือคือในฉากทัศน์นี้อาจารย์ที่ที่วาดมาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าประเทศที่จะเป็นหัวหอกของสิ่งที่เรียกว่า coalition of the willing ก็คือประเทศที่พร้อมจะมาร่วมกันเนี่ย อาจจะเป็นอเมริกาก็ได้นะครับเพราะว่าโจไบเดนผู้นำคนใหม่ก็ชูธงเรื่องประชาธิปไตยและทำไปทำมาเรื่องเมียนมาจะกลายเป็นบททดสอบอันแรกของเขาเลยนะครับที่เป็นรูปธรรมที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับเขาตอบเร็วมากนะครับ White House นะครับเพราะว่าเผอิญเขาเพิ่งเข้ามาเข้ามารับตำแหน่ง แล้วพอเขาเขารับรับตำแหน่งนี้ก็เป็นสิ่งท้าทายอันแรกของเขาเลยค่านิยมของพรรคเดโมแครตคือประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับการที่มีรัฐประหารไว้ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการท้าทายสามข้อนี้ของเขาโดยตรงนะครับถ้าเผื่อ การรัฐประหาร มันไม่นำไปสู่การใช้กระสุนจริง การฆ่าเด็กการฆ่าอะไรผมคิดว่าไบเดนอาจจะหยุดอยู่แค่นั้น เพราะก็มีปัญหาอื่นเหมือนกัน
ครับ
แต่เมื่อมันมาถึงจุดตรงนี้เป็นการที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนพื้นฐานอย่างรุนแรงและเป็นระบบเนี่ย ผมคิดว่าอเมริกาหยุดไม่ได้ละ
อืม
นะครับ แล้วก็ประเทศอื่นก็จะเดินตาม และอย่าลืมนะครับ ความเป็นจริงของโลก เวลาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ย ประเทศมหาอำนาจเนี่ย บางทีก็มีวิธีในการทำให้เศรษฐกิจดี
อืม
ด้วยการเร่งผลิตอาวุธ
อืมอืม
ในการทำสงคราม
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างมาเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีทั่วโลกจากเรื่องโควิด สิบเก้า มันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งมันก็ลึกๆนะครับในในหลายฝ่ายอาจจะไม่ใช่ทุกฝ่ายในประเทศมหาอำนาจคิดเหมือนกัน ว่าถ้าทำอย่างนี้ปั๊บเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้น
ครับ
เพราะต้องทุ่มทุนไปสร้างอาวุธที่จะมาทำ Coalition of the Willing แต่นี่คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็น
ใช่ใช่
เราไม่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย อาเซียนไม่ทำอะไรเลย พวกเราในเอเชียไม่ทำอะไรเลยในแก้ปัญหานี้ ในที่สุดตะวันตกนะครับเข้ามาจัดการเองเนี่ย แล้วเราหมายความว่ายังไง มันกลายเป็นมันกลายเป็นพื้นที่สนามรบ สนามขัดแย้งตักตวงผลประโยชน์ระหว่างประเทศ แล้วก็อาจจะ end up เป็นแบบเป็นแบบรัสเซียก็ได้แบบโซเวียตยูเนียนก็แตกเป็นรัฐต่างๆ แต่คราวนี้ถ้ากลับมาปัจจุบันนิดนึงความที่น่ากลัวตอนนี้คือว่า ชนกลุ่มน้อยที่มีอาวุธ กองกำลังที่มีอาวุธเนี่ย ไม่ได้ถูกกันนะ ไม่ได้ถูกกันหมด แต่เริ่มบอกแล้วว่าเรากำลังมี common enemy เรากำลังมีศัตรูร่วมกัน
อืมครับ
แน่นอนสู้กองทัพเมียนมาไม่ได้ แต่การรบพุ่งกันเนี่ยนะครับ ถ้ามันมียะไข่เข้ามาด้วยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไทยแล้วนะเดือดร้อน โรฮิงญาเดือดร้อนนี่ boat people นะครับ
ครับ
ลงเรือไปมาเลเซียนะ เคยไปมาแล้วเป็นหมื่น ไปสิงคโปร์นะ
ครับ
ไปอินโดนีเซียนะครับ โรฮิงญาที่อยู่ที่ยะไข่ล้านคนเนี่ยออกมาสักแสนหนึ่งนี่ผมว่าอาเซียนก็ตายแล้ว
ใช่
นั่นก็เป็นภาพที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ศาสตราจารย์สุรเกียรติก็ระบุว่าภาพที่ดีที่สุดหรือว่าฉากที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือนำทุกฝ่ายในเมียนมาที่กำลังมีปัญหาในช่วงเวลานี้กลับมาสู่โต๊ะหารือพูดคุยกันเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ